ATLAS สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้นะจ๊ะเราจะมารีแอควาเลนไทน์กับ ATLAS กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค วันนี้นะครับผมตอมอจะมาทำการ React ที่ ATLAS ได้ทำการ cover Valentine Day Special Cover นะครับเพลงต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นนะครับผมโอเคป่ะเพื่อไม่ให้งานเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า แต่ละคนจะมีความน่ารักขนาดไหน เริ่มคิดถึงปุ่มปุ่มแล้วก็แทดแล้วสิเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยครับ <laughs> ตอมอรีแอค ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า
ไอ้ปุ่มปุ่ ม ปุ่มปุ่มเด็กมากเลยอะ
เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
ว้าว อุ้ยเต้นดีขึ้นมากเลย อุ้ยคุณจูใส่แว่น อ้า คุณจูฉันแพ้คนมีสายแว่นอยู่ข้างหน้า ไอแทด
ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน
โอ้ ยคิดถึงจังเลยอ่ะ
และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ
อ้าว
So fine แค่เป็นเธอก็ได้หมด
พี่ออนน่ารัก เออ เจ้าหลัง
ก็ไม่ค่อยหวานก็เพราะเธอหวานกว่า
โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะ คุณจู
งดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ
อุ้ยท่าเต้นดีอ่ะ ท่าเต้น
ดาวบนฟ้า
โคตรดีเลย
ของเธอนั้นสวยกว่า
อ้าวมิวอัน ตะมวนน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยแต่ปุ่มปุ่มน่ารักอ่ะปุ่มปุ่ม อุ้ยปุ่ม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 เหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะปุ่มปุ่มเด็ก6 ขวบเลยอ่ะ
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องนี้และร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน
โอ้ยพี่เจษก็รอ
ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น เธอเท่านั้น เธอเท่านั้น เธอเท่านั้น
อ้าว อ้าว ไม่ได้ เธอ โอ้ย โอ้ยลูกชาย อุ้ยม้วนหล่อว่ะชุดเนี้ย แต่คุณจูหล่อนะคุณจูเหมือนพ่อเลยอะอ่ะผมเหมือนแม่ได้ปะอร่อย เออ เออ เออโอ้ยผมน่ารักมากเลยอะ อ้ายอ้าม้วนม้วนทำไมต้อง โอ้ยนาย อ้าคุณจูอ้า ฉันชอบคู่อินเตอร์คู่นี้จังเลยค่ะ เจ้าแทนโอ้ยฉัน โอ้ยโอ้ยม้วนคือม้วนยิ้มอย่างนี้แล้วคือตายเลยอ่ะทุกคนฉันหยุดดีเพื่อทุกคนเลยนะเพื่อทุกคนเลยจริงๆคนฉันรู้เลยว่าคนรักม้วนเยอะก็คือ ฉันหยุดเพื่อทุกคนม้วนยิ้มอย่างนี้แล้วก็ น้องมันเจอรี่เลยอ่ะมันเจอรี่อ่ะเออ โอ้ เออวิน หล่อๆหน่อยสิทำหน้าหล่อหน่อยดูปุ่มปุ่มก็ขาวขาวดูแขน ขาวว่าปุ่มปุ่มหน้าเด็กเด็กเด็กแบบเด็กเด็กอ่ะ <laughs> ตอมอรีแอค ตะกี้ยังไม่จบรู้สึกว่าอยากรู้อีกใช่ไหมทุกคนตอมอจะรีแอค2ครั้งได้ปะทุกคนให้ตอมอรีแอคปะ ให้ไม่ให้ไม่รู้ตอมอรู้สึกว่าตอมออยากดูอีกมัน fulfill มากแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนแบบน่ารักท่าเต้นก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับผมก็การรีแอคครั้งที่2เนี่ยอาจจะมีหยุดบ้างนะจ๊ะอย่าว่ากันนะครับผมถ้าอยากดูแบบไม่หยุดไปดูรีแอคแรกนะจ๊ะ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงาม
อ๋อคุณเจษอ่ะ เนี่ยฉันรู้สึกว่าเขาเต้นดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่
มันดูพร้อมดีอ่ะ แล้วจังหวะมันเต้นยากจังหวะอันนี้เต้นยาก
ของเธอนั้นสวยกว่า
เนี่ย ชอบฉากกวาดมือเนี่ยกวาดพร้อมกันมากทุกคนดูดิ
ดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้น
ตืดตักตักตัก อย่างที่ตมเคยบอก XOXO ควรทำสตูดิโอเต้น ควรทำสตูดิโอเพื่อถ่ายเต้นดีมากดูดิ ไฟก็ดีแสงก็ดีอ่ะ สตูดิโอกับบอมปะเหมือนสตูดิโอกันปะ
ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน
โอ้ยดีมาก
เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน
โอ้ยไหนอ่ะไหนเต้นดีมากลายไหนสวย
เกิดขึ้น
อุ้ยฉันแพ้ผู้ชายใส่แว่นที่มันมีสายข้างหน้า
ก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ
อ้าว น่ารัก อ้าวสมอด
อยากมองแค่นะเธอก็มองไปนาน
ม้วนใส่คอนแทคเลนส์ใช่ปะฉันรู้สึกว่าม้วนน่ารักมากนะม้วนใส่คอนแทคเลนส์สีเทา
อยากมองแค่นะเธอก็มองไปนานๆก็คิดว่าไม่ได้เจอก็ซึมจนแทบคลานช่วงนี้กินน้ำตาลมันก็ไม่ค่อยหวานก็เพราะเธอหวานกว่า
โอ้ยพี่จูหล่อมากเลยอ่ะคุณจูหล่อมาก เสียงคุณจูกับเพลงนี้มันรู้สึกว่ามันเข้ากันมากเลยเนาะทุกคนเนาะเก็ตปะ บนฟ้า
เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
โอ้ยมวนน่ารักอ่ะ อุ้ยชอบกางเกงเจดอ่ะเจดหล่อมากเลยรู้สึกว่าแต่ละคนหล่อขึ้นนะเนี่ย แต่ผมเหมือนเด็ก10 ขวบเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน
อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน
ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น
อ้าย
เธอ
เจ้านะ
เธอเท่านั้น ตั้งแต่
วันที่ใจผมเจอ เท เท
งามที่รอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าแต่วันที่ได้พบเธอไม่มีดอกไม้ใด
เออน่ารัก เจ็ดก็หล่อนะ รู้สึกกางเกงคือดูกางเกงเจ็ดแล้วเหมือนนึกว่ากางเกงโหลดตลอดเลยอะสีมันคนละสีอะ
ฉันจะแงมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
เออ เออ เธอน่ะสวยกว่า น่าจะเอาผม จูภูมิอยู่ตรงกลางเนาะ น่ารัก เจ็ด นาย คุณจู น่ารักอ่ะ <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ ATLAS นะครับผมที่ทำการ cover ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นนะครับผมดูกันไปถึง2รอบเนาะ น่ารักมากสีสันสดใสมาก colorful มากทำให้เรารู้สึกว่าวาเลนไทน์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ healing หัวใจได้ดีมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองทำ performance ของตัวเองออกมาได้ดีมากและเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ต้องติเลยสำหรับไลฟ์นี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าดีมากๆนะจ๊ะวันนี้น้องเมย์อาจจะมา react แบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อที่ทำการให้หายคิดถึง ATLAS เนาะยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม <laughs> ตอมอรีแอค สุดท้ายนี้นะผมตอมอต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะหากชอบคอนเทนต์ ATLAS นะครับผมสามารถบอกตอมอได้นะครับผมว่าอยากให้ react อะไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้นะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
ตั้งแต่วันที่ได้พบ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าแต่วันที่ได้พบเธอ